สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เผยอีกมุมปิ๊งจิดาภามีพฤติกรรมฉาว แต่โปรไฟล์การศึกษาสุดว้าว กลับมาสร้างความฮือฮาอีกครั้งสำหรับนักแสดงสาวปิ๊งจิดาภา และต้องบอกเลยว่านอกจากความสวยแล้ว โปรไฟล์ของเธอคนนี้นั้นยังไม่ธรรมดา เพราะตั้งแต่เรียนอยู่ชั้นมัธยมเรียนจบด้วยเกรดเฉลี่ย 3.99 สายวิทย์คณิต จากโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์รวมถึงเป็นเด็กกิจกรรมตัวยง เป็นหนึ่งในสภานักเรียนและเป็นดรัมเมเยอร์ของโรงเรียน และในช่วงที่เรียนคณะบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการธนาคารและการเงินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และจบด้วยคะแนนเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นอกจากนี้เธอยังสามารถพูดได้ถึง 5 ภาษา คือไทย อังกฤษ จีน ญี่ปุ่น และฝรั่งเศส นอกจากนั้นเธอยังมีคะแนนสอบ IELTS รวม 7.0 ฟัง 8.0 อ่าน 7.0 เขียน 6.5 พูด 6.0 เธอเข้าประกวดมิสทีนไทยแลนด์ 2015 และยังเคยประกวดมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2016 เข้ารอบ 15 คนสุดท้าย และเป็นหนึ่งในนักแสดงละครพื้นบ้านที่หลายคนทราบกันดีนั่นเองครับ และสำหรับประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียลอีกครั้ง เพราะเธอนั้นผ่านเข้ารอบการประกวด 50 คนจากรายการประกวดนางสาวไทยปี 2565 แต่ชาวเน็ตได้ขุดวีรกรรมที่เธอนั้นเคยทำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์เหยียดสีผิวคนอ้วนผอม ประเด็นเอาถุงคลุมหัวสุนัขเพื่อเป็นการลงโทษ และการขับรถฝ่าเคอร์ฟิวนั่นเองครับท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ